ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง ครั้งนี้เราจะเน้นไปที่ JavaScript และ IndexedDB บทแนะนำนี้จะอธิบายเกี่ยวกับ JavaScript และ IndexedDB แบบทีละขั้นตอนพร้อมด้วยตัวอย่างโค้ดที่ปฏิบัติได้จริงในแต่ละขั้น เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้น การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น IndexedDB เป็นฐานข้อมูล Key Value แบบ Asynchronous ที่ฝังอยู่ในเบราว์เซอร์ มันมีฟีเจอร์คล้ายกับฐานข้อมูลเชิงสัมพันธ์ และช่วยให้คุณสามารถเก็บและค้นหาข้อมูลขนาดใหญ่แบบมีโครงสร้างบนฝั่ง Client โดยเฉพาะเหมาะสำหรับแอปพลิเคชันที่รองรับออฟไลน์ และ PWA Progressive Web App ทำงานแบบ Asynchronous และ Event Driven Object JavaScript สามารถเก็บไว้ใน Object Store สามารถค้นหาด้วย Query หรือดัชนี Index ได้ มีความจุในการจัดเก็บสูง หลักร้อย MB ขึ้นไป สามารถเก็บข้อมูลได้มากกว่าคุกกี้หรือ Local Storage ในการใช้ IndexedDB จำเป็นต้องเปิดฐานข้อมูลก่อน ถ้าฐานข้อมูลยังไม่มีจะถูกสร้างโดยอัตโนมัติ Method Open จะเปิดฐานข้อมูลแบบ Asynchronous และทำให้เกิดอีเวนต์ 3 อย่างดังนี้ Event onsuccess จะถูกเรียกเมื่อฐานข้อมูลเปิดสำเร็จ การดำเนินการขั้นต่อไปควรใช้ Request Resolve ซึ่งจะใช้ได้ในขณะนี้ Event onerror จะถูกเรียกเมื่อเปิดฐานข้อมูลล้มเหลว ควรดำเนินการบันทึกข้อผิดพลาดและจัดการข้อผิดพลาดที่นี่ Event onupgradeneeded จะถูกเรียกเมื่อสร้างฐานข้อมูลใหม่หรือเปลี่ยนเวอร์ชั่นที่สูงกว่าของเดิม การสร้างตาราง Object Store และกำหนดสเคมาควรกระทำในช่วงเวลานี้ ขั้นแรกให้สร้าง Object Store เทียบได้กับตาราง ภายใน onUpgradeNeeded ณ จุดนี้การตั้งค่าต่อไปนี้จะถูกกำหนด Create Object Store เป็นเมธอดที่ใช้สร้าง Object Store ใหม่ภายในฐานข้อมูล คุณสามารถเก็บ record ต่างๆ ไว้ใน Object Store และกำหนดวิธีการจัดการข้อมูลผ่าน Key Path และออปชันอื่น ๆ กระบวนการนี้ต้องทำภายใน Event onUpgradeNeeded กำหนด Key Path ให้ชี้ไปที่ Property ID ซึ่งเป็น Primary Key ที่ใช้ระบุความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละ Record การตั้งค่านี้จะทำให้สามารถใช้ ID โดยอัตโนมัติเมื่อเพิ่มค้นหาหรืออัปเดตข้อมูล ใช้เมธอด createIndex เพื่อสร้างดัชนี index จาก property name สำหรับค้นหา การตั้งค่า Unique Files จะอนุญาตให้มี record ที่ name ซ้ำกันได้หลายรายการ กำหนดกระบวนการที่ต้องดำเนินการเมื่อเชื่อมต่อฐานข้อมูลสำเร็จให้กับ Event onsuccess ภายในกระบวนการนี้คุณจะได้รับ instance ของฐานข้อมูล และเตรียมสำหรับดำเนินการอ่าน เขียนข้อมูล กระบวนการนี้จะทำงานเมื่อเชื่อมต่อฐานข้อมูล IndexedDB สำเร็จ Event Target Result จะเก็บ instance ของฐานข้อมูลที่เปิดสำเร็จ IDB Database Object ซึ่งใช้ในการเริ่ม Transaction และเข้าถึง Object Store ต่างๆ กระบวนการอ่านและเขียนจริง เช่น การเพิ่มค้นหาอัปเดตและลบข้อมูลจะกระทำโดยใช้วัตถุ DB ในขณะนี้ฐานข้อมูลพร้อมใช้งานแล้ว คุณสามารถเริ่ม Transaction ได้อย่างปลอดภัย วิธีการเพิ่มข้อมูลใหม่ไปยัง IndexedDB มีดังนี้ สร้าง Transaction ด้วย db transaction ระบุ Object Store ที่ต้องการดำเนินการและระบุโหมด ในกรณีนี้คือ read write เพิ่มข้อมูลใหม่โดยใช้เมธอด store.add Transaction จะถูก commit โดยอัตโนมัติ แต่หากคุณต้องการรวมหลาย ๆ กระบวนการเข้าด้วยกัน สามารถจัดการได้ผ่านอีเวนต์หลัง Transaction สิ้นสุด วิธีการเรียกข้อมูลแต่ละรายการด้วย Primary Key มีดังนี้ สร้าง Transaction แบบ Read Only ด้วย db transaction ใช้ store.get id เพื่อดึงข้อมูลที่ตรงกับ primary key ที่ระบุไว้ เมื่อดึงข้อมูลสำเร็จ onsuccess จะถูกเรียกและแสดงผลลัพธ์หากมีข้อมูล ถ้าไม่มีผลลัพธ์จะถือว่าไม่มีข้อมูลที่ตรงกัน หากต้องการค้นหาด้วย property อื่นที่ไม่ใช่ primary key ให้ใช้ index ที่สร้างขึ้นไว้ก่อนหน้า เข้าถึง index name ที่สร้างไว้ล่วงหน้าด้วย store index name index.get value จะดึง record ตัวแรกที่ค่าตรงกับที่ระบุ ถ้ามี record หลายรายการที่ค่าตรงกันสามารถดึงทั้งหมดได้ด้วย index get all value ในการอัปเดต เขียนทับข้อมูลเดิมให้ใช้เมธอด put หากมี record ที่ primary key ตรงกันข้อมูลจะถูกอัปเดตถ้าไม่มีก็จะเพิ่ม record ใหม่ Put เป็นเมธอดที่สะดวกเพราะรองรับทั้งการอัปเดตและการเพิ่มข้อมูล ถ้ามีข้อมูลที่ primary key เดียวกันอยู่แล้ว จะถูกเขียนทับ หากต้องการตรวจสอบการมีอยู่ก่อนอัปเดต สามารถใช้ get เพื่อตรวจสอบล่วงหน้าได้ ในการลบข้อมูลที่ตรงกับ primary key ให้ใช้เมธอด delete ใช้ store delete id เพื่อลบข้อมูลที่ primary key ตรงกัน โปรดทราบแม้ว่าข้อมูลจะไม่มีอยู่จริงก็ไม่เกิดข้อผิดพลาด และนับว่าประสบความสำเร็จ การเพิ่มการจัดการข้อผิดพลาดจะช่วยให้โค้ดมีความเสถียรยิ่งขึ้น หากต้องการดึง record ทั้งหมดใน Object Store ให้ใช้เมธอด getAll getAll จะดึงข้อมูลทุก record ใน Object Store ที่ระบุมาเป็น Array แม้จะดึงข้อมูลจำนวนมากในครั้งเดียวก็จะถูกประมวลผลอย่างมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์จะถูกเก็บในรูปแบบ Array ที่ request result ควรใส่ขั้นตอนสำหรับจัดการข้อผิดพลาดเสมอ เพื่อรองรับกรณีเกิดความล้มเหลว Open Cursor เป็นเมธอดสำหรับเดินรายการข้อมูลทีละ record ใน Object Store หรือ Index เหมาะกับกรณีที่ต้องการประมวลผลข้อมูลทีละรายการ ไม่ใช่ดึงทั้งหมดในคราวเดียว โดยใช้ Open Cursor คุณจะเริ่มเปิด Cursor และดึงข้อมูลใน Object Store ทีละรายการ ใช้ Cursor Value เพื่อดึง Object ข้อมูลของ Record ปัจจุบัน ขยับ Cursor ไปยัง Record ถัดไปด้วย Cursor Continue เมื่อ Cursor เท่ากับเท่ากับเท่ากับ null หมายถึงได้เดินครบทุกข้อมูลแล้ว ตัวอย่างเช่น กระบวนการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ที่มี name เป็น Alice เป็น Alicia จะมีลักษณะดังนี้ โดยการใช้ IDB Key Range Only คุณสามารถเจาะจงเฉพาะ Record ที่มีคีย์ตรงกับ old name ได้ สิ่งนี้มีประโยชน์เมื่อคุณต้องการเข้าถึงค่าที่ระบุโดยตรง หลังจากอัปเดต Cursor Value แล้วการเรียกใช้ อัปเดต จะเขียนทับ Record ที่เกี่ยวข้อง โดยการเรียกใช้ Cursor Continue คุณสามารถเลื่อนเคอร์เซอร์ไปยัง Record ถัดไปที่ตรงกัน สิ่งนี้จะช่วยให้คุณสามารถประมวลผล Record หลายรายการที่ตรงกับคีย์หรือเงื่อนไขเดียวกันได้อย่างต่อเนื่อง โดยการบันทึก log ใน onerror เมื่อกระบวนการเกิดข้อผิดพลาดจะช่วยให้ง่ายต่อการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาระหว่างการทำงาน ตัวอย่างเช่น กระบวนการลบผู้ใช้ทั้งหมดที่มี name เป็น Bob จะมีลักษณะดังนี้ เมื่อใช้ Cursor Delete Record ที่ตำแหน่งปัจจุบันของ Cursor จะถูกลบ เนื่องจากผลลัพธ์จะถูกส่งกลับแบบ Asynchronous คุณสามารถตรวจสอบกระบวนการใน onsuccess ได้ IndexedDB เป็นแบบ Asynchronous และทำงานตามเหตุการณ์ Event Driven ต้องดำเนินการกับทุกฟังก์ชันด้วยเหตุการณ์ onsuccess หรือ onerror เมื่อคุณต้องการจัดกลุ่มกระบวนการหลายรายการเข้าด้วยกัน การนำมาห่อรวมใน Promise จะสะดวกมาก ห่อหุ้มฟังก์ชันเช่น Open Database หรือ Add Zero Sync ด้วย Promise จะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับกระบวนการแบบ Asynchronous ได้อย่างเป็นธรรมชาติด้วย Async Await สิ่งนี้ช่วยหลีกเลี่ยงปัญหา Callback Hell และทำให้โค้ดอ่านง่ายขึ้น IndexedDB เป็นฟีเจอร์ที่มีประสิทธิภาพมากเมื่อคุณต้องการจัดการข้อมูลขั้นสูงที่ฝั่งเบราว์เซอร์ ในตอนแรกคุณอาจสับสนกับการประมวลผลแบบ Asynchronous ที่อิงตามเหตุการณ์ แต่เมื่อเข้าใจโครงสร้างแล้วคุณจะสามารถดำเนินการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ที่ฝั่ง Client ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณคำนึงถึงจุดต่อไปนี้จะทำให้คุณใช้งานได้อย่างราบรื่นมากขึ้น ในการตั้งค่าเริ่มต้นให้ใช้ onupgradeneeded ให้ความสำคัญกับโหมดอ่านเขียนของธุรกรรม การใช้ดัชนี Index ช่วยให้ค้นหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลสามารถเก็บในรูปแบบ Object ซึ่งเข้ากันได้ดีกับ JSON ด้วยการใช้งาน IndexedDB อย่างชำนาญการบริหารจัดการข้อมูลสำหรับ PWA และแอปออฟไลน์จะง่ายขึ้นมาก คุณสามารถดาวน์โหลด Source Code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ ขอบคุณที่รับชม กดติดตามช่องและตรวจสอบวิดีโอใหม่ของเรา